สวัสดีครับ Arm ครับธนานพเอื้ออารีครับ
สวัสดีค่ะ Jeab ค่ะพนัดดาเหล่าประเสริฐ
ผมเป็นคนจังหวัด พัทลุงครับ
คนอีสานค่ะสาวขอนแก่น
ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ตำแหน่งภูมิสถาปนิก
ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันแล้วก็ส่วนตำแหน่งก็คือเป็นสถาปนิกประจำสำนักอุทยาน
จบ ปริญญาตรีภูมิสถาปัตยกรรมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
จบจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามสาขาสถาปัตยกรรมค่ะ เงียบ แต่ก็ตลก
เจ้าสาวเขาจะเป็นคน ร่าเริงชอบทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็คนกล้าๆลุยๆ ครับที่ประทับใจในตัว Jeab นะครับ ก็เขาจะเป็นคนที่กล้าแสดงออกนะครับ เวลาพูดคุยกับใครก็พูดจาฉะฉาน กล้าที่จะออกแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็เป็นคนที่รักครอบครัว ดูแลพ่อแม่คอยดูแลใจใส่ แล้วก็ มีอะไรก็จะนึกถึงพ่อแม่ก่อนเสมอเลยคิดว่าเขาน่าจะ โอเคคนอย่างนี้แหละ เขาก็น่าจะรักเราแล้วก็รักครอบครัวดูแลเราเป็นอย่างดีได้ด้วยนะครับ
มันมีอยู่วันหนึ่งที่คุณพ่อไม่สบายค่ะแล้วเขาก็แบบขับรถพาเราอะไปหาพ่อที่ขอนแก่น แล้วพ่อก็แบบงอแงไม่ยอมกินยาเราก็แบบบังคับให้พ่อกินยาแต่พ่อก็ไม่ยอมกิน แล้วก็เราก็เลยแบบปล่อยพ่อเราก็คือแบบหงุดหงิดละ แต่ว่าภาพที่เราเห็นข้างหน้าคือเขาอะเดินเข้าไปหาคุณพ่อแล้วก็หยิบยาป้อนคุณพ่อแล้วก็เอาน้ำบังคับให้พ่อกินยาตอนนั้นก็คือภาพที่เราเห็นตอนนั้นคือแบบ เรารู้สึกว่าเราจะไม่มีวันทิ้งผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดความรู้สึกแบบนั้นตั้งแต่ตอนนั้นมา
เจอครั้งแรกก็รู้สึก สะดุดตานะเพราะว่า
สวย
ในส่วนที่ทำงานก็มีแต่ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยมีเด็กๆนะครับแล้วก็มีคู่อะไรทั้งนั้น นี่มารู้ทีหลังว่าโสดยังไม่มีแฟน
รู้สึกว่าเขาเริ่มมาตามจีบเราตอนที่แบบว่า ทำไมต้องมองหน้าแบบนั้น เขา แอบเอาของมาไว้ในลิ้นชักเรามั่ง แอบซื้อของกินมาวางไว้ที่หน้าหอเรามั่งอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วเขามาชวนเราไปดูหมาไหมก็คือน้องหมาบีเกิลที่บ้านเขาอ่ะเพิ่งคลอดแล้วเขาก็ชวนไปดูน้องหมา เราก็เลยไปดูน้องหมาที่บ้านเขาเสร็จแล้วปุ๊บอะตอนที่เรานั่งรถกันอยู่อะเหมือนแบบ เอ้ยเราก็แบบสงสัยในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ยเราคบกันหรือยังอันนี้คือเราคบกันไหมเราคบกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นนั่นแหละ จนมาถึงทุกวันนี้แหละ นับ1 ถึง 3ตอบพร้อมกัน
หนึ่งสองสามตัวเอง
ที่รัก คุณพ่อคุณแม่ของนานพ บอกว่า เดี๋ยวจะไปเยี่ยมพ่อกับแม่ที่บ้าน เราก็เลยแบบเอ๊ะ แบบ ถึงเวลาแล้วเหรอวะ <laughs> อะไรอย่างนี้ ก็แอบรู้สึกตื่นเต้นนิดนึง เหมือนเวลาจะทานข้าวหรือว่าจะอะไรก็จะแบบให้เราก่อนอะไรอย่างเงี้ยบางทีอะเรารู้สึกว่า ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบ ต่างคนต่างดูแลก็ได้แต่อยู่ด้วยกันอะแบบไม่จำเป็นต้องแบบ take care มากไม่ต้องป้อนก่อนไม่ต้องแบบอะไรก็ให้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขารักตัวเองบ้างแบบ
อืม
ไม่ใช่แบบนึกถึงเราหรือว่าอะไรอย่างงี้ทุกที <laughs> ทำไมต้องร้องไห้ คัดคัดคัด
ตั้งแต่ที่ตัดสินใจขอเป็นแฟนแล้วก็ สัญญาว่าจะดูแลเขาให้ดีที่สุด ทั้งเขาแล้วก็ทางครอบครัว จะดูแลให้เต็มที่ครับ เพราะว่า นั่นแหละเขาก็คือส่วนหนึ่ง ในชีวิตของผมแล้ว ฮะ จริงๆแล้วก็นึกไว้นานแล้วแหละว่า อยากจะแต่งกับคนนี้แต่ก็ ผ่านมาประมาณกี่ปีนะ6-7 ปีแล้ว ก็ มันก็สมควรถึงเวลาแหละ
ความเป็นธรรมชาติความน่ารักของเขาเป็นคนจิตใจดี มักจะเห็นใจคนอื่น ก่อนเสมอเขาจะเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมออะค่ะ